สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับทาง Channel ของ Wimol Waroros อีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับนาฬิกานะครับที่มีความน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับวันนี้ก็มาในแบรนด์ของ OP อีกเหมือนเดิมนะครับก็แบรนด์นี้นะครับก็ได้ออกนาฬิการุ่นใหม่ๆออกมาเยอะนะครับเราก็เลย หยิบยกนะครับนาฬิกานะครับที่รุ่นของเขานะครับมีความน่าสนใจเนาะในวันนี้นะครับก็จะมาในตัวนะครับรายละเอียดนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเรือนทองทั้งหมดนะครับก็เห็นครั้งแรกก็เนี่ยครับดู เหมาะเหม็งมากๆเลยครับเจ้าตัวนี้มีความแบบ เรียบนะครับหรูนะครับแล้วก็แบบเออรูปทรงมันดูแบบ ไม่เหมือน ปกตินะครับมันดูแบบคล้ายๆว่าแบบมันมีแบนๆออกมาเนาะแล้วก็แบบมีความนูนๆออกมาแบบมันไม่ได้เป็นทรงกลมปกติ นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ จะมาในรุ่นนะครับของ OP นะครับ เก้าเก้าสามห้า นะครับขีด ซี เอ เอ็ม นะครับก็จะเป็นระบบกลไก Automatic นะครับที่ มีมาให้ในเจ้ารุ่นนี้นะครับ ข้างในนะครับภายในก็จะโชว์กลไกนะครับก็ จะคล้ายๆกับรูปแบบของสิงเปลือยเนาะที่แบบว่าโชว์แบบหน้าปัดต่างๆให้เห็นแบบเออการทำงานของเครื่องนะครับว่าแบบเออของเขาแบบทำงานเป็นแบบไหนยังไงนะครับก็เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นก็จะเห็นลูกตุ้มแกว่งไปด้วยเนาะแล้วก็แบบ คล้ายๆกับว่าเห็นเครื่องทั้งหมดนะครับข้างในกลไกก็เป็นสีทองเนาะคล้ายๆกับว่าให้มันแมทช์กับทางตัวของหน้าปัดที่เป็นสีทองนะครับแล้วก็ซ้อนชั้นด้านบนนะครับของตัวหน้าปัดก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบสีเขียวนะครับที่จะมาตัดกับสี ทองนะครับเห็นแล้วมันก็ดูเออมันก็ดูแปลกตาดีนะครับแบบว่าเออนานๆที่เห็นแบบสีเขียวมาอยู่กับสีทองมันเขียวของเขาก็จะออกแบบเขียวแบบเงาๆหน่อยๆนะครับแต่แบบมันมีการ drop แล้วเล็กน้อยนะครับไม่ถึงกับเขียวแบบจี๊ดมาก แบบให้เห็นดูมันก็จะดูแบบเออมีความเข้ากันอยู่พอสมควรนะครับมันก็ดูแปลกตาดีแล้วก็ ระบบกลไกอัตโนมัติของเจ้าตัวนี้นะครับก็ จะมาในเครื่องนะครับของเจ้าตัวมิโยต้านะครับ แปด เอ็น สองสี่ นะครับก็ เป็นระบบกลไกอัตโนมัติของทางญี่ปุ่นเขานะครับทาง OP เขาเลือกใช้เครื่องตัวนี้เนาะในรุ่นนี้ รูปร่างรูปทรงนะครับเท่าที่บอกไปตอนแรกมันก็จะดูแบบคล้ายๆว่าตัวนี้มันนูนขึ้นหน่อยตัวนี้มันก็จะออกแบบเฟดนะครับ แบบคล้ายๆว่าเราแบบ ตัดเงาตรงนี้เนาะขัดเงาตรงเฉพาะขอบที่มันตัวเรือนมัน หุ้มลงมาตัวนี้เนาะแล้วก็ขอบคล้ายๆเรียกว่าเป็นขอบกระดองดีไหมมันเหมือนแบบ ขอบตัวเรือนชั้นล่างอะครับมันก็จะดูแบบเป็นลักษณะด้านเวลา มองเห็นมันก็จะตัดกันว่าเออข้างบนมันเงานะข้างล่างมันด้านเนาะมันก็จะแบบ เออดูแบบ เท่ไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีคล้ายๆเป็นตัวรอยแบ่งของเจ้าตัวแบบ ตัวเรือนนะครับมันก็จะแบบดูแบบมีขีด เงาซ้อนอีกทีหนึ่งมันก็ดูแบบเออแปลกตาดี นะครับหน้าปัดต่างๆเนาะก็จะมีลักษณะ สัญลักษณ์ OP มาให้นะครับแล้วก็ขีดต่างๆนะครับเข็มวินาทีเป็นสีแดงให้มันตัดกันหน่อยนะมันจะได้เห็นชัดเจนนะครับ สายก็เป็นสายสีทองทุกอย่างเป็นสีทองหมดเลยนะครับดูเรือนต่างๆ อันนี้ก็เม็ดมะยมเป็นสีทองนะครับสายก็เนี่ยครับ ไม่ได้ละเอียดเนาะเป็นสาย ปกติเหมือนแบบสายทั่วไปนะครับเป็นแบบ สวยแล้วก็เงานะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็เม็ดมะยมนะครับเป็นสีทองแล้วก็จะมีกลไก เนี่ยครับเป็นเม็ดเกลียวนะครับเจ้าตัวนี้ คลายออกมาก่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็หมุนออกมานะครับ นะครับถ้าเครื่องมันเดินตัวนี้เนาะตัวนี้ครับมันก็จะ วิ่งไปด้วยนะครับกลไก จากทางพวกจากสายใยต่างๆนะครับ มันก็จะเห็นชัดเจนว่าตอนนี้มันกำลังหมุนไปเนาะ แล้วก็มันก็จะมีฟังก์ชันนะครับถ้าสมมติเพื่อนๆตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะเก็บเม็ดนะครับมันก็จะมีเป็นขึ้นลานด้วยมือมันก็จะมีเสียงนะครับ ฉุดฝืนเล็กน้อยนะครับเราก็ขึ้นมาขึ้นลานด้วยมือตรงนี้ได้เราก็จะเห็นแบบเออเครื่องตัวนี้มันมีการขยับอยู่ นะครับ นะครับเวลาเราหมุนตัวนี้เนาะมันก็จะเห็นจักรข้างในด้วยครับที่แบบ เออตัวนี้มันหมุนไปด้วยนะเนี่ยครับเป็นกลไกของเขา เวลาดึงเม็ดอะไรครับเราก็เห็นกลไกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด ใช้เสร็จนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็หมุน ให้แน่น นะครับ กดพร้อมกับหมุนเนาะ นี่ครับหมุนเข้าหาตัวเนี่ยมันก็จะแน่น แน่นเสร็จปั๊บเม็ดมันก็จะล็อกกันน้ำได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ครับผมขนาดของเจ้าตัวนี้นะครับก็จากความกว้างประมาณนี้เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ กำลังดีแล้วก็ตัวหนาความหนาของเครื่องนะความหนาของตัวเรือนนะครับก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด มิลแล้วก็ หูสายของเจ้าตัวนี้เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ขอบตัวเรือนนะครับ ลักลักทูลักหูสายถึงหูสายตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับเนื่องจากเจ้าตัวเรือนตัวนี้เนาะมันจะมีลักษณะแบนลงก็ทำให้ เจ้าลักทูลักตัวนี้มันมีขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับ ด้านหลังนะครับของเจ้าตัวนี้ ก็จะมาในระบบของ Miyota นะครับโชว์กลไกการทำงานข้างในเป็นสีทองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ ตัวตุ้มนะครับ ตุ้มของเขาก็เนี่ยครับ ตรงกลางปกติมันก็จะเป็นแบบ ทึบเนาะแต่ตอนนี้เขาก็จะเล่นมาในลักษณะของครึ่งนะครับมันก็จะดูแบบเวลาหมุนมันก็จะเห็นแบบกลไกต่างๆข้างใน ซึ่งเป็นสีทองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขอบของตัวนี้นะครับก็เป็น สแตนเลสนะครับสีเงินเฉพาะตรงนี้เนาะฝาหลังมันจะเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็นฝาเกลียวนะครับกันน้ำได้แน่นอนอยู่แล้วเจ้าตัวนี้ นะครับขอบมันจะมีลักษณะด้านนะครับขอบข้างๆนะครับจะตัดกับตัวเงาตัวเนี้ยที่ผมบอกตอนแรกที่แบบจะเป็นขอบขึ้นมาของทาง เจ้าตัว หน้าปัดของเขา นะครับ นี่ครับ สายนะครับก็จะเป็นสายคล้ายๆกับแบบสายบีบเนาะตัวนี้ก็เป็นสแตนเลส นะครับก็คือ บีบสองฝั่งนะครับถ้าเพื่อนเอาสายอีกฝั่งหนึ่งมาต่อกันมันก็จะนะครับอยู่ในลักษณะนี้แล้วเวลาเราก็บีบออกใช้งานปกติ แบบ ทั้งสองข้างเนี่ยครับเวลาเปิดใช้งาน มันจะเป็นแบบเนี่ยครับ เปิดหูสายทั้งสองฝั่ง นะครับนะครับข้างหลังก็เป็นสีทองหมดเลยนะครับสายเสยต่างๆยกเว้นเจ้าตัว ฝาหลัง นะครับ สวยงามครับเจ้ารุ่นนี้ ดูไม่เป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันมีพวกแบบสีเขียวอะไรมาตัดมันก็ทำให้ดูแบบเออมีความร่วมสมัยขึ้นแบบ ลุคมันดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับใส่ออกงานแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตของทางแบบสีเขียวที่มาตัดให้แบบ เออเกิดมีความเป็นลูกเล่นนะครับของเจ้าตัวหน้าปัดที่มีความสวยงาม นะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมลองทาบแขนให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับเพื่อนๆมันก็จะมาในแนวแบบลักษณะแบบนี้ นะครับผมว่าก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะมัน ดูกำลังแบบทรงกลางๆกำลังดี ก็สวยงามครับ ประมาณนี้ ครับผมถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะ ราคาป้ายนะครับของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับก็ยังไม่รวมส่วนลดนะครับระบบ Automatic แบบนี้นะครับราคา เจ็ดพันสองร้อย บาท ก็ยังไง เพื่อนๆนะครับลองติดตามส่วนลดนะครับด้านล่าง description นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เนาะหรือว่าติดต่อสอบถามส่วนลดเพิ่มเติมนะครับเป็นเพื่อนกันแล้วก็อยากจะถามรุ่นไหนตัวไหนนะครับแอดไลน์ท้ายคลิปนะครับกับข้างล่าง description ก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับแล้วก็แอดมาคุยกันได้ครับมีเพื่อนๆหลายๆคนสอบถามกันมาว่าแบบเออเจ้า OP เนี่ยมันมีรุ่นประมาณไหนบ้างซึ่งแบบของทาง OP เยอะมากครับ ก็เลยจับแต่ตัวที่แบบเออมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็เออ มันแบบเหมาะกับเพื่อนๆที่แบบชอบแบบสีทองนะครับสิงเปลือยเนาะลักษณะแบบโชว์กลไกนะครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังมาครับแบบว่าคล้ายๆแบบเออเอายุคคลาสสิกนะครับมาแบบทำให้มัน ออกแบบแนวร่วมสมัยนิดนึงนะครับใช้ได้ไปเรื่อยๆนะครับเจ้าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเอางานต่างๆนะครับ เนาะยังไงก็ฝากไว้นะครับ ครับผมยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็นั่นแหละครับที่ ด้านล่าง description ได้เลยนะครับ add ไลน์เป็นเพื่อนกันนะครับในวันนี้ก็ขอลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ